ก็ได้แต่ตำหนิเองว่าสมน้ำหน้าน่าจะไปหาช่างนาฬิกาอยากทำตัวเป็นช่างซ่อมนาฬิกาเองผมก็ ไปหาช่างก็ค้อนตอกนิดเดียวก็อยู่แล้วนะครับ หายก็หายไป เชื่อไหมครับ ผมอยู่ฝั่งธนบุรีของตกก่อนตกผมรับทราบตกแล้วผมก็ทราบสยามสแควร์ แค่2 วันครับไม่ทราบท่านผู้ใดนำไอ้ชิ้นส่วนปลายสายนาฬิกาเล็กๆไปตะไปนิ้วก้อยมาวางไว้ข้างหมอนที่บ้านผม ผมร้องไห้โฮถอดใจเลยครับผมเชื่อแล้วพระเจ้าพระองค์ทรงพระชน ผมตั้งใจจะรับใช้พระองค์ผมเคยแขวนพระเบญจภาคีมูลค่า10 ล้าน20 ล้านเดลิไทยรัฐหลงเต็มหน้า <coughs> ผมไม่เคยได้รับอะไรเลย นอกจากไปไหนต้องให้ตีหัวแย่งพระมาอย่างเงี้ยแต่ปัจจุบันนี้ผมมีพระเจ้าซึ่งผมไม่ต้องแขวนพระองค์อยู่ในจิตใจผมเลย ผมก็เต็มถวายงานเต็มที่ และต่อมาเร็วๆนี้นะครับเมื่อสัก2 ปีที่แล้วเนี่ย14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ วันที่15ผม สอยมะม่วงครับมะม่วงในบ้านผมมีมะม่วงน้ำดอกไม้หวานสุกคาต้นนะครับผมก็ไปสอยหมดข้างล่างหมดมีถุงสูงครับเอ๊ะ เราจะ70 ปีก็70ไม่เป็นไรเอาบันได9 ขั้นมาต่อยังดูไม่แก่นักไปยืนสอยมะม่วงครับ สอยไปสอยมาพี่น้องครับเกิดอะไรขึ้นไม่ทราบผมหัวหม่งพื้นครับ ศีรษะหม่งคอนกรีตข้างล่างครับสูงประมาณสัก2 เมตร3 เมตร โอ้โห คนแก่ๆอย่างนี้อายุ ก็จะ70น้ำหนัก80 กิโล ความจำหายเลยครับ จำอะไรไม่ได้เลยเลือดออกอย่างฆ่ากันตายนองพื้นเป็นพันๆซีซี ภรรยามาเจอเข้าไปส่งที่โรงพยาบาลพญาไท3หมอเย็บเกือบ20 เข็มกะโหลกศีรษะยุบ น่า ชัดสาหัสมากพอสมควรนะครับพี่น้องครับ ไม่ต้องร้องอูหูเลยครับใช่ครับหนักๆเลยครับ เชื่อไหมครับ วันที่15ตกวันที่16หายเอเมนไหมครับเห็นไหมครับอัศจรรย์ที่สุดครับชีวิตผม ผมรู้แล้ววันนี้ผมพบเจ้าของวิญญาณผมแล้วพบพระผู้สร้างพบทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนที่ผมร้องเพลง His Hand in Mine คือพระหัตถ์ของพระองค์อยู่ตัวข้าพระองค์ ผมไม่เอาเลยนะครับวันนี้ เราเกิดมา พี่น้องกับผมเองเนี่ย ทั้งหมดในโลกนี้ตอนที่เราคลอดจากท้องคุณแม่มาไม่ถืออะไรมาเลยใช่ไหมครับไม่มีใครถือโคตรเพชรหรือถือเงินทองอะไรมาไม่มีเรามาหาเอง เราจะรวยยิ่งกว่าบิลเกตวันหนึ่งเราก็ตาย เราจะแข็งแรงยิ่งกว่าเฮอร์คิวลิสไปช้างสารเราก็ตาย แต่มีเครื่องหมายคำถามใหญ่เท่าฟ้าครับว่าชีวิตหลังความตายหรือตายแล้วไปไหนผมบอกอยากไปสวรรค์คุณไปได้ยังไงคุณไม่รู้จักเจ้าของสวรรค์เลย เพราะฉะนั้นนี่สำคัญ และ หลายคนมาถามผมครับ บอกคุณ Kamjorn เป็นคริสเตียนเนี่ยลำบากใจไหมผมบอกโอ้ ผมยิ้มแย้มแจ่มใสครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้มีความสำคัญยิ่งเลยนะครับฟังให้ดีนะครับ เช่น บัญญัติ10ประการของพระเจ้า ท่านเคยได้ยินใช่ไหมครับแค่ศีล10 1ห้ามฆ่าคนห้ามโกหกห้ามลักทรัพย์ห้ามผิดประเวณีผัวเมียเขาห้ามดื่มสุราเมามานี่พระเจ้าทรงห้ามนะครับนี่คือศีลห้าที่ผมเคยปฏิบัติมาเห็นไหมครับ และพระเจ้าตรัสไว้เลยนะครับ โลกนี้เป็นอนิจจัง ก็เหมือนที่ผมเคยศึกษามาที่ผมเคยเชื่อมาว่าอนิจจังปสังขารา พระเจ้าตรัสเลยครับว่าทุกอย่างเป็นอนิจจังความไม่เที่ยง โลกธรรมแปด ที่ผมเคยยึดมาคือมี ของเก่าที่ผมถือที่ผมเชื่อถือไว้อยู่นะคือ เราได้พูดว่า มีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศ แต่พระเจ้าตรัสไว้ในพระคัมภีร์ในปัญญาจารย์นะครับพระองค์ตรัสว่ามีวาระเกิดก็มีวาระตายมีวาระร้องไห้ก็มีวาระหัวเราะมีวาระเจ็บมีวาระหายเหมือนกันเปียบใช่ไหมครับแม้แต่เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา พระเจ้าของผมหรือของพวกเราเนี่ยเป็นความรัก เมื่อพระองค์เป็นความรักเราก็มีเมตตากรุณาถูกไหมครับใช่ใช่ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นเมื่อเป็นองค์พระองค์เป็นความรัก ก็ไม่มีครับที่จะเกลียดชังใคร และอุเบกขาการวางเฉยพระเจ้าตรัสไว้ในพระคัมภีร์นะครับว่าใครตบแก้มขวาเจ้าให้เอียงแก้มซ้ายก็ตบด้วยพระองค์ไม่เคยสอนครับใครตบแก้มซ้ายลูกหมัดขวาลูกใส่ไปเลยนะไม่เคยสอนเพราะฉะนั้นเหมือนกันเปรียบครับผมดีใจและแต่ที่ผมอยากจะร้องไห้แทนคนทั้งประเทศ ฟังให้ดีนะครับ ผมศึกษาในพระคัมภีร์พระคัมภีร์เดิมเนี่ยเป็นภาษาฮีบรู พระเจ้าได้ดลจิตดลใจคน40คนให้เขียนนะครับ นักวิทยาศาสตร์ของโลกเขาพิสูจน์ด้วยคาร์บอนแล้ว อายุประมาณ 4-5,000 ปี เห็นไหมครับมีองค์กรวิทยาศาสตร์โลกรับรองนะครับ เมื่อก่อนนี้ใครมาพูดกับผมเรื่องพระเจ้าโอ้ของอยู่มัน 2,000 กับ8ปีคล้ายๆอย่างเงี้ยของฉัน 2,500 กว่าปีรุ่นน้องรุ่นน้อง เราไปเชื่ออย่างนี้ซึ่งผิดถนัดใจนะครับ แม้แต่พระเยซูคริสต์เจ้าจะมาประสูติเป็นบุตรมนุษย์ในโลกนี้ในพระคัมภีร์เขียนไว้ก่อนเกือบจะ 1,000 ปี เห็นไหมครับ อัศจรรย์ เมื่อเร็วๆนี้พระเจ้าได้ตรัสผ่าน มิชชันนารีท่านหนึ่งอาจารย์ซินดี้เจคอบนะครับ พระองค์ได้ตรัสว่า ประเทศ Thai เนี่ยจะ ปัญหาภาคใต้จะหมดไปเองนะครับฟังให้ดีนะครับและเศรษฐกิจ Thai จะดีเยี่ยมโดยเฉพาะยิ่งภาคเกษตรกรรมวันนี้เห็นไหมครับพี่น้อง นี่ อาจารย์ซินดี้พูดว่าได้พระเจ้าได้ตรัสผ่านเธอไว้หลายปีนะครับวันนี้ข้าว ตันละเกือบ 30,000 บาทแล้วเห็นไหมครับ และพระเจ้าได้ตรัสว่าเราจะพบขุมทรัพย์ในภาคเหนือ คำพยากรณ์เอกเลยครับ คราวนี้เราพบน้ำมันที่วิเชียรบุรีที่เพชรบูรณ์นะครับรวมน้ำมันที่เราขุดได้วันนี้วันละ 220,000 บาร์เรลครับ เอเมนไหมครับพี่น้องเห็นไหมครับเศรษฐกิจ Thai ที่บอกจะย่ำแย่วันนี้ ดีใจมากเลยและดีสุดเหมือนผมเคยผมในฐานะผมเป็นนายธนาคารมาก่อนนะครับพระองค์ได้ตรัสไว้เมื่อหลายปีที่แล้วที่อาจารย์โดยผ่านอาจารย์ซินดี้ที่มาเลเซียที่อเมริกานะครับบอกว่าประเทศ Thai จะมีธนาคารพาณิชย์เพิ่มขึ้นมากมายผมเองผม ผมยังยิ้มว่าเอ๊ะมันเป็นไปไม่ได้มั้งเพราะว่าการตั้งธนาคารในประเทศไทยยากมาก แต่วันนี้พี่น้องครับมีธนาคารธนชาติธนาคารเกียรตินาคินธนาคารทิสโก้ธนาคาร LH ธนาคาร GE เห็นไหมครับ เยอะแยะหมด ผมต้องไปขอโทษพระเจ้าต้องโอ้ลูกผิดไปแล้วที่ลูกไปพูดคิดว่าไม่เป็นความจริงแต่ขอบคุณพระองค์นะครับเพราะฉะนั้น สิ่งทั้งหลายแหล่ที่เกิดขึ้นนั้น พระองค์เป็นพระผู้สร้างและเรานมัสการพระเจ้าที่ทรงพระชน ไม่ใช่พระเจ้าที่ตายไปแล้ว คำอธิษฐานของท่าน ภาษา อะไรก็ได้ที่เราเข้าใจ พระองค์รับฟัง ผมเองผมเคยถูกโกงถูกอะไรสารพัดอย่างครับ ก็กราบทูลพระองค์เราไม่โกรธเราไม่แก้แค้นผมถูกโกงที 2-3 พันล้านยังเคยถูกเลยครับ 2-3 พันล้านนะครับเป็น 200-300 ล้าน พระองค์ก็จัดสรรให้ทรงให้โดยมาในรูปแบบต่างๆซึ่งเรารู้ว่ามาจากพระองค์เพราะฉะนั้นชีวิตคนมันสั้นนิดเดียวนะครับไม่กี่วันเราก็จากไปแล้วเราจะใหญ่แค่ไหนแต่มีสิ่งที่ใหญ่กว่าเรานะครับคือโลงศพ ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ มันเป็นอนิจจังครับคนในประเทศนี้ในโลกนี้ไม่มีใครเลยที่ไม่ตาย แต่ผมขอกราบเรียนว่าจะมีคำถามว่าชีวิตหลังความตายหรือตายแล้วไปไหนอย่าไปพูดเลยครับเหมือนคนอื่นเขาที่ว่าเอ้ย ไปนรกดีเพื่อนมากดี ไปสวรรค์ไม่ค่อยมีเพื่อนไม่จริงนะครับเพราะฉะนั้นเรา เป็นลูกพระเจ้าเราไปอยู่กับพระองค์ไม่ยากเลยเพียงแต่เราประพฤติปฏิบัติตามคำสอนของพระองค์ใช่ไหมครับ ไม่ยากเย็นเข็ญใจครับเราเป็นมนุษย์คนบาปและพระองค์ทรงให้อภัย ทุกสิ่งทุกอย่างเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้สำคัญมากผมก็เลยถือโอกาส มากราบเรียนให้พี่น้องทราบว่าทำไมผมเป็นลูกพระเจ้าได้ผมทั้งครอบครัวเป็นหมดครับและพระองค์ทรงอวยพระพรผมเยอะแยะมากมาย เพียงแต่ว่าเราถวายงานพระองค์วันหนึ่งเราได้ขึ้นไปหาพ่อเราไม่มีวิชาการแพทย์ในโลกนี้ครับที่บอกว่าวิธีสร้างวิญญาณ ธรรมชาติผู้หญิงผู้ชายแต่งงานกันสเปิร์มของฝ่ายชายอยู่ในร่างกายของฝ่ายหญิงเกิดเป็นเนื้อกระดูกเอ็นเนื้อหนังเส้นผมขึ้นมาแต่ไม่มีวิธีสร้างวิญญาณครับเรามีพ่อสองคนกับพ่อฝ่ายเนื้อหนังคือที่เราใช้นามสกุลกับพ่อฝ่ายวิญญาณที่เจ้าของวิญญาณเราไม่ใช่ธรรมชาติสร้างนะครับหลายคนบอกพูดไม่ออกผมถามว่าชาตินี้ชาติโน้นชาตินั้นเดี๋ยวครับชาติที่หนึ่งเรามาจากไหนครับชาติแรกผมไม่รู้แต่ผมรู้ ชาติที่หนึ่งผมมาจากพระเจ้า ไม่ต้องไปพูดเลยครับท่านอย่าไปจำชาติไหนเลยครับท่าน สำเร็จกันไปหมดแล้ว วันอาทิตย์ที่แล้ว อาหารมื้อเที่ยงวันอังคารของอาทิตย์ที่แล้วท่านทานข้าวอะไรท่านนึกสิครับตอบผมมีรางวัลให้ครับนึกไม่ได้ ลุกขึ้นจะหยิบของยังลืมเลยครับยังเอ๊ะหยิบอะไรต้องมีบันทึกช่วยความจำมีไดอารี่มีโน้ตบุ๊กเห็นไหมครับอันนี้สำคัญที่เพราะฉะนั้นความจำเรามันสั้นครับและมนุษย์มาจากมนุษย์มนุษย์ไม่ใช่มาจากลิงนะครับ สิ่งสำคัญคือ เราต้องมีอยู่ในความเชื่อว่าชีวิตหลังความตายเมื่อเราจากโลกนี้ไปเราจะไปอยู่ที่ไหนนะครับผมก็ขอ จบคำเป็นพยานสั้นๆเพียงแค่นี้นะครับก็ขอฝากสุดท้ายพี่น้องจำได้ครับ คิดอะไรไม่ออกบอกพระเจ้านะครับขอขอบคุณครับสวัสดีครับเอเมนครับ